สวัสดีครับ ห่างหายไปนานนะครับผม วันนี้พามาชมไก่นะครับ โปรช่วงสงกรานต์นะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ ใครปิดตัวผู้นะครับ ผมแถมตัวเมียนะครับ โปรช่วงสงกรานต์นะครับ ท่านไหนที่ปิดตัวผู้นะครับ ผมแบ่งแถมตัวเมียให้ไปพัฒนานะครับ <coughs> น้องชายเจ้า I love you นะครับ ตัวนี้มีแต้มนะครับ ออกสามครั้งนะครับ มีหนึ่งแต้มนะครับ อายุดีมากแล้วนะครับ ตัวนี้ ใส่เหลืองนะครับ ขนหางยาวๆนะครับ ลูกผสมเลือดต่ำๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ เจ้าเหลืองเดือยแฝดนะครับ ตัวนี้นะครับ ข้างละสอง ข้างละสามนะครับ ชอบตัวไหนก็แคปหน้าจอนะครับ ส่งเข้ามาทางแชทได้นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามได้นะครับ นี่จะเป็นลูกหนุ่ม สีสานะครับ ยังไม่คึกนะครับ รออายุหน่อยนะครับ นี่ก็ไก่หนุ่มสุดหล่ออีกตัวหนึ่งนะครับ ขนหางยาวมากนะครับ ไก่ยังไม่คึกนะครับ ตัวนี้ก็ลูกหนุ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ ขนหางยาวๆนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างเลือดสูงหน่อย แห่หน่อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ตัวรักอีกตัวหนึ่งเจ้าคิงคองนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เหลืองรูปหล่อ หางสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ชอบตัวไหนก็โทรสอบถามได้นะครับ นี่ก็หนุ่มรูปหนุ่มรูปหล่ออีกตัวหนึ่ง ชอบตัวไหนก็โทรสอบถามได้นะครับ นี่ก็รูปหนุ่มสุดหล่อนะครับ ส่วนมากจะเป็นไก่หนุ่มนะครับ หรือพี่ท่านไหนที่สนใจเหยื่อนะครับ ก็เหยื่อรูปหล่อ ใครเร็วใครได้นะครับ โปรช่วงสงกรานต์นะครับ ใครแบ่งตัวผู้นะครับ ผมแถมตัวเมียนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ยุทธสองสายหมานนะครับ ขอบคุณครับ